จับกบจับอึ่งได้คักได้แน่หลายก็มาเอามาปล่อย
โอ
เอามาเลี้ยงมาปล่อย
้ ครับ
เต็มทุ่งเต็มตา ห้องอยู่วื่นวื่นอยู่
อืม ครับ
โอ้โห ป่าบ้านเฮามันบ่มี เปลี่ยนมาก็ มาปล่อย
ครับ ครับ อืม เดี๋ยวกบเอาเขียดมาปล่อย ในความฝันบ่ปู่
เรียกก็โอ้ยตก หมวกตก คุมตกบ่อเปียวขึ้นมา
ครับ
ใส่ของเต็มของเต็ม หากมาปล่อยบ้าน
อืม ครับ
ยามใดสิเขา
อืม
คนผู้นั้นมาปล่อย
ครับ
อันมัน อันมันเข้าก็ สอง สองบาทสองร้อยกว่าสิใครเติบอยู่
ครับ โอ้
เก้า สี่สอง
เก้าสี่สอง
เก้าสาม เก้าสี่
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองเก้าสี่สาม
เก้าสี่สองเก้าสี่สาม
อืม เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด เก้าสี่สองเก้าสี่สามเก้าสามเจ็ดเออ อ๋อ
เลขสามตัวห้าตัว
ครับ
สี่ตัว
ครับ
เก้า เก้าสาม
กะ
เก้าสามเก้า
ครับ
เก้าสามแปด
ครับ
เก้าสามเจ็ด
ครับ
เก้าสี่สอง
อืม
แปดสี่สอง เลขห้าตัว
อืม ครับ อืมหาสุด
ซุ่มถัก มันก็มัด สองตัวบนล่าง
ครับ
ครบสุด
ครับ อืม
เพิ่นผู้นั้นล่ะมาปล่อย
ครับ
เก้าสี่สอง
ครับ
ว่ามันสิเข้าบ่เข้า
อ๋อเก้าสี่สองเก้าสี่สามเนี่ยเนาะปูเนาะ
เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับ
เงินเพิ่นยืมไป
อ๋อ ครับ
ทั้งหลายตั้งแต่ปู่นี่ก็ ไปว่าปู่นี่บ่ห่วงเลยเงินซุมเพิ่น
ครับ
แกก็ยังมีใจ
ครับ
ยังเป็นถือสัตย์ถือศีลอยู่
ครับ
ก็ใครอยู่
อ๋อ มีแล้วก็เลยเอามาให้ปู่ว่าซั่นเถาะ
อืม
ยามบ่มีมันก็บ่ได้เอามาให้แหล้วเนาะ ผู้ใดก็ดาย
อืมก็สิว่าแกบ่นั่นก็บ่นี่แกก็สิมีศีลมีธรรม
ครับ
ก็ได้กินข้าวนำแกอยู่หลายคาบอยู่
ครับ
แกก็มีใจบุญสุนทานอยู่ทั้งหลายก็ว่าบ่มีหวังดอกเด้อ
ครับ
ปู่ก็ปล่อยเลยตั้งแต่อันบ่